สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ 10-16 เมษายน 2566 ค่ะ ภาพรวมนะคะช่วงนี้นะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะ ในช่วงปีใหม่ไทยนี่นะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาสุขภาพจิตสุขภาพกายให้ดีนะคะ การพักผ่อนให้เต็มที่ เพื่อพลังที่ดีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวพิจิกอาจจะมีเรื่องให้เครียดนะคะ ให้อ่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจที่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ การเสียใจกับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะคะทำให้บรรยากาศช่วงนี้อึมครึมไปสักนิดนะคะ เรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีเรื่องให้คิดต่อยอดนะคะ วันหยุดอาจจะต้องมี เรื่องให้ทำให้สานต่อนะคะ หรือว่าต้องเคลียร์กันต่อนะคะ ในช่วงนี้ ก็เกี่ยวกับการที่อย่ามัวเศร้าเกินไปนะคะ พยายามมองหาโอกาสที่เหลืออยู่ สิ่งดีๆที่มีอยู่ในมือนะคะ หรือว่าอนาคตข้างหน้ายังรอคอยคุณอยู่นะคะ บางรายอาจจะมีการท้อแท้เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งได้นะคะ เรื่องของบรรยากาศการงานหรือว่า ชีวิตรอบตัวเป็นต้นนะคะ เรื่องของการเงินช่วงนี้นะคะ ก็ยังมีโชคลาภฟุกๆเข้ามาได้นะคะ อาจจะมีรายรับรายได้จากญาติผู้ใหญ่ หรือมีสิ่งเก่าๆเดิมๆนะคะ อาจจะมา พบเจอในช่วงนี้นะคะ ทำให้ได้เงินพิเศษเงินก้อนเงินกำไรเข้ามาก็ได้นะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับสภาพจิตใจล้วนๆนะคะ อย่างที่กล่าวไป เกี่ยวกับความเจ็บป่วยก็จะมาจากจิตใจที่หดหู่ต่างๆของเรานะคะ เพราะฉะนั้นชาวพิจิกนะคะ ช่วงนี้ก็เหมาะกับการพักผ่อนดูแลตัวเองนะคะ อย่าคิดมากคิดเยอะ อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งนะคะ สิ่งดีๆยังรออยู่ คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เหมาะกับการดูแลตัวเองนะคะ เสริมสวยเสริมหล่อนะคะ ดึงดูดเรื่องความรักเข้ามานะคะ บางคนอาจจะไปพบรักกับคนที่มีคู่แล้ว หรือว่า ความรักยังไม่เป็นไปตามที่หมายปองนะคะ ก็อย่าเพิ่งน้อยใจ อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ ดูแลตัวเองก่อน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีพลัดพรากห่างเหินจากคนรัก เพราะความจำเป็นบางสิ่งบางเรื่องนะคะ บางคู่เกี่ยวกับการน้อยอกน้อยใจกันนะคะ ก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะคะ สำหรับชาวพิจิกในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ